นี่คือการต่อเรือช่วยเพื่อนอีกครั้ง และครั้งนี้เรามากันในธีมคริสต์มาส
ตรึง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 หมดดิแจ๊บโอ้
โอ้โหโห
คิดมาสคิดมาส
ต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยเขามีด่านใหม่มาด้วยทุกคนซึ่งด่านใหม่เดียวมันแบบเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ
เฮ้ยไง
วันนี้พวกเราเลยจะมาสร้างซานตาคลอสนะคะผม เพื่อมาเป็นยานพาหนะของเราในครั้งนี้ และที่สำคัญคือเราได้มีตัว tower นะ หรือว่าเป็นลูกสมุนคนใหม่ด้วยนี
ไหนอะ
ไหน่ตัวไหน
มันมีอะไรไหนมีอะไร
ฉันได้ปลดล็อกเจ้านี่มา ตันตัน เขาคืออะไร
นะ
เตา
นินจาเต่าหรือ
ลิ้นชัดเต่า
เออ
นินจา
หน้าตามัน
มันโจมตีกับยักษ์
ทะเล
แปลกๆนะตัวเขียวๆเนี่ยคล้ายๆกับกอบลินเลยแต่ว่าเขาถือดาบคาตานะด้วยเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโหดร้ายมากเฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะ
นั่นตัวเนโครแมนเซอร์
อ๋
ว้า
โอ้
อ
ยนักเวท
เรียกลูกสมุน มันเรียกสมุนไปโจมตีเรียกยังไงไม่รู้เหมือนกันต้องลอง
เฮ้ยของผมมีนี่แก๊งมาเฟีย
ไหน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 
แก๊งมาเฟีย
เฮ้ยมาเฟียแก๊งเหรอ
โอ้ my god สุดยอดแก๊ง
เฮ้ย
ผมมีหนี้ผมมีหนี้
มาเฟียนี่น่าจะแบบว่าใช้ปืนคู่ป่ะ
มีอะไรมีอะไร
จะเรียกลูกน้องมาด้วยอะไร
มี มีหมายถึงว่ามีหนี้อยู่ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยเนี่ย
เอ้า
อ้าว
โว้
โอ
โอ้ย้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเอาล่ะถ้า
เศร้าเลย
เซ็ง
อ้าว
อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกเรานะคะผมมาทำการสร้างเรือกันเลยดีกว่าเรือในธีมวันนี้คือเป็นหัวซานตาคลอสแต่ไม่รู้ว่าจะเอายานพาหนะอะไรดีอะปัง
อืม
อื้อ
อะไรนะ
ฮะ
อื้อ
หมายความว่าเธอกำลังจะบอกว่าเราต้องสร้างส้วมมาเหรอ
อะไรอะ
ใช่เพราะว่ามันมีเป็นที่นั่งอื้อ
โอ้
โอ้
เออใช่ ยานพาหนะของเราเนี่ยเออใช่เพราะว่าที่นั่งของเรามีที่นั่งห้องน้ำงั้นฉันคิดความคิดดีๆออกแล้วเราจะสร้างเป็นส้วม Skibidi ซานต้า
โอ้โห Skibidi ซานต้าโอ้
เฮ้ย มันไปรวมกันได้ยังไงนี่
เท่เท่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมาถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันเริ่มจากการสร้างบล็อกก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันสร้างฐานให้ฐานเนี่ยเราจะใช้เป็นฐานโลหะนะเพื่อที่จะทำให้เป็นส้วมแบบเนียนๆฉันสร้างขอบไว้ให้พวกนายแล้วกันแล้วพวกนายก็ต่อเติมด้านในโอเค
โอเค
โอเค
โอ
โอ้เค
แผนกยัดไส้
มาครับมาครับ
โอเค
ต้องบอกว่าส้วมของเราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากการที่เด็กๆนะคะชอบเข้าห้องน้ำในวันคริสต์มาสไงเราก็เลยทำส้วมที่เป็นซานตาคลอส
แล้วก็
คริสต์มาส
แล้วเดี๋ยวก่อนเขาไม่เข้าห้องน้ำกันทุกวันเหรอ
ให้เด็กไม่กลัว
คือนั่งอื้ออยู่ซานตาคลอสโผล่มาโฮโฮโฮนี่ที่ฉีดตูดเอาไป
เอาเหรอ
อย่าลืมเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยนะเพราะว่าส้วมมันเป็นสีขาวเดี๋ยวหนูจะวางส้วมไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
และส้วมของฉันอย่างเบี้ยวเลยดูดิ
แป้ง
เบี้ยว
<laughs> ฉันขอโทษ
ดูนี่คือส้วมตัวอย่าง
เบี้ยวมาก
เบี้ยวจริงเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้คือส้วมแบบมีศิลปะไง
อ๋อ
อ๋อ
อย่าลืมนะตอนนี้คือส้วมตัวอย่าง
เราจะต่อฉากออกไปประมาณ2ชั้นนะจ๊ะเออฉันไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมีลาวาด้วยหรือเปล่านะฉันก็เลยคิดว่าอาจจะต้องทำสัก3ชั้นแล้วกันเพื่อให้ลาวามันไม่ละลายชั้นของเราอะ
โอ้ โอเค
โอเค
ได้เลย
ผมไม่
มามามาช่วยกันต่อช่วยกันต่อ
คนวางบล็อกต้องเป็นคนทาสีนะครับมันจะเริ่มสับสน
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทาสีด้านนอกให้นะครับผม
ไม่รู้บล็อกไหนเป็นบล็อกไหนแล้วนี่
เราจะปูพื้นให้แข็งแรงด้วยเหล็กกล้า
เอ้ย
เออ
นี่เหล็กแล้วเหรอพี่โม
อันนี้เป็น
เหล็กแล้ว
เหล็กดิ
กล่องของขวัญใช่ไหมหนูกำลังทำกล่องของขวัญ
อันนี้เป็นแค่โลหะธรรมดานะ นายต้องมีแบบว่าบล็อกเพชรดินี่ดูปางทำบล็อกเพชรเนี่ย
ฮะ
ใช่อันนี้เป็นกล่องของขวัญที่แบบซานต้าส้วมจะมาให้เด็กๆในวันที่นั่งขี้อยู่
ไดมอนด์
ผมมีแต่บล็อกอันเนี้ยผมไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้โห ไม่เป็น Skibidi แล้วยังมีมืออีกเหรอออกไปพี่โบนายกำลังบังทางบล็อกของฉัน
มาผมซื้อแล้วบล็อกเพชร
นี่วางฐาน3ชั้นเรียบร้อยนะจ๊ะต่อไปเราจะให้เพื่อนๆเนี่ย ต่อเติมให้มันเต็มรูปแบบแล้วเดี๋ยวฉันจะทำหัวของ Skibidi ซานต้าว้า
โอ้โ
ได้เลย
ได้สิได้
ห
ว
เลย
เย้
ข้างหลังเป็นส้วม
ในระหว่างนี้ฉันก็ทำการทาสีไปก่อนเลยละกันนะเราจะใช้บล็อกเป็นสีขาวนะจ๊ะอู้
มัน คิดมันยังไงนะ
A few moments later.
ถ้าเรามองจากใกล้ๆเนี่ยเราจะมองมันไม่เหมือนซานตาคลอส
แต่ถ้ามองไกล
ฉันจะลองมองมันจากไกลๆ
อ๋อ ผม
เฮ้ย
ขอมองจากทีมอื่นได้ไหมแบบมองไกลๆไกลๆอยู่ทีมฝั่งนู้นเลยนะ
ไหนไหน
เอาจริงนะฉันว่ามองจากไกลๆมันคล้ายนะ
เฮ้ย
โอ้โหนาย
ๆคล้ายอะไร
ดูจากสภาพแล้วดูดี
ธนาคารอยู่
ผิดจากที่แบบว่าฉันเคยคาดการไว้อันนี้คือดีกว่าเดิมเยอะเหมือนแบบว่า
โอ้โห
Skibidi Toilet Tower Defense น่ะที่เราเล่นกันเลยอันนี้เลย
อ๋อมีซานต้าด้วยนะ
ใช่
ใช่ฮะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาจัดวางทีมของพวกเราแล้วก็อุปกรณ์เสริมในการจัดแต่งเรือของเราดีกว่า เริ่มจากการวาง
อืม
tower ก่อนเลยฉันคิดว่าตัวยักษ์เนี่ยน่าจะอยู่ด้านหน้าเนาะ ฉันจะเอาตัวยักษ์ด้านหน้าไว้บริเวณกล่องของขวัญนะ2ตัว
นี่
แบบนี้เลยอุ้ยสุดเจ๋ง
ไปเลยเนโคร
ผมออกไปดูไกลๆดูนะมันก็
พอได้อยู่ปะพอได้อยู่ปะ
ไททันอะ ไททัน
<chuckles> วิปริต <chuckles>
<laughs> ไททันอ่ะมัน
นี่ เราวางยักษ์ไว้ทั้งหมด2ตัวด้วยกัน มีคันบังคับนะคะผมแล้วก็มีที่นั่งของคนขับกับที่นั่งของลูกเรือจะเป็นส้วมนะ ส่วนปางเธอทำกระจกไว้ตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ
เป็นหิมะ
อ๋อ
เหมือน Skibidi ถลายออกมาจากหิมะ
แสดงว่ามีการถ่วงน้ำหนักด้านหน้าด้วยใช่ไหมเพื่อไม่ให้เรือของเราคว่ำ
ใช่ด้วยหนึ่ง
เราแล้วก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือของเราเป็นเรือซานต้า Skibidi ยุคใหม่ที่มีคนอพยพเพียบ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
มาในสไตล์รถไฟอินเดีย
ใช่ครับผมและเชื่อว่าพวกเราจะสามารถออกจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนเราจะไปถึงด่านบอสให้ได้และจะเผชิญหน้ากับด่านอะไรบ้างไปดูกันเล
โอ้โห
ย ประจำที่
ปูน
ไปเลย
เดี๋ยวเพิ่งออก
พร้อม
เดี๋ยว
คนขับไม่ยืนเลยนะคนขับอ่ะ
ข้างผมมีหนึ่งที่นั่งนะข้างผมอ่ะ
ไป
ไปกันเลย
เอาละฮะ
นี่ครับผมเรือของพวกเราพร้อมออกปฏิบัติการเฮ้ยมันมีด่านใหม่
จะรอดไหมนี่
เฮ้ยด่านอะไรอ่ะ
อะไร
ด่านนินจาเราก็ยังไม่เคยเห็นนะเพื่อนดูดิ้
โอ ย
เฮ้ยมาถึงตอนแรกเราเจอกับชายหาดที่แสนจะสงบสุขนะครับผม
โอ้ทำไมกระตุกทำไมกระตุก
โอ้
โอ้สงบสุขมาก
โห
โอ้
เลยมีปลาฉลามตัวเบ้อเริ่มเลย
มีฉลาม
เอ้ย
มาพวกยักษ์จัดการ เราจะไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะคนบนชายหาดก็คือไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะนี่ปลาฉลามตัวใหญ่เท่าเมกะโลดอนเลยฉันจะบอกให้
โอ้ มันดูใหญ่มากอ่ะเหมือนในเกมฟิตเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าพวกเราไม่สนใจเพราะพวกเราไม่ได้ลงไปตรงนั้นมีคนอาบแดดด้วยอ่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือแบบว่ามีคนกำลังรอแฟนอยู่แต่แฟนเขาไม่มาเพราะว่าไปอาบแดดอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
เขารำคาญนายนั่นแหละ
นี่
มีลู
คนที่ไม่ใช่
เจ๊แป้งรู้
ฟี่อยู่
ก็ไม่มีใครรักหรอกนะอุ้ยปลาฉลามมายิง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 โอ้
ลึกนะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยระเบิดค่อนข้าง
เรียบร้อยครับ
ชิว
วิถีไกล
เอาจริงนะเราผ่านมาได้แบบง่ายมากแต่ปลาฉลามก็เกิดมาเรื่อยๆอ้าวไปที่ด่าน2กันเลยอุ้ยด่าน2จระเข้
ง่ายเกิน
อุ้ยจระเข้พันดุ
อุ้ย เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ไมโครเนเซอร์นี่เหมือนเขาเรียกกระดูกออกมา
อ๋อนี่กระดูกมาตีเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่เป็นกองทัพกระดูกเมื่อกี้ฉันเห็น
เอ้ยผมจะลองใช้
เรียกลูกน้องว่าสั้น
ผมอยากลองใช้จรวดดูอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวดูขอดูใหม่
เอาเลยเหรอพี่กิตเอ้ยไหนลองดูก็ได้อะ โอ้
ว้า
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยจรวดบินได้แบบนี้เลยเหรอ
ได้อยู่
โอ
สวยสวยบินได้ด
โอ้สุดยอดค้รับสุดยอดครับสวยงามครับสวยงามครับ
ี
โอ
เฮ้ยผ่าน
แล้ว
้
ด่านจระเข้อย่างง่ายอ่ะ
เราจะบินตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ ย
อันนี้คือ
เฮ้ยพวกมันบินขึ้นสูงพวกเราจัดการมันเลย
โอ้
อุ้ย
อ้าว ว้าวโอ้โห
อุ้ย
รถไฟหาย
เรียบ
ลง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 
เกลี้ยง สถานีคือไม่เหลือแล้วนะ
โอ้โหพวกเราอย่างโหดอ่ะ
โอ้โห มันโหดเกินเพราะว่าพวกเราเลเวลค่อนข้างเยอะไง
จริง
ถือว่าโอเคครับเราไม่เจอกับอะไรที่มันโหดมากกว่านี้แล้วด่านต่อไปคือด่านโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด เราจะเจอกับอะไรในด่านโจรสลัด
จานโจรสลัดก็นี่ก็โหดนะ
อุ้ยติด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 
นึบมาแล้วในด่านโจรสลัดนี้นะคะอย่างแรกที่เราจะเจอก็จะเจอกับพวก โจรสลัด
ถังระเบิด
นี่ถือว่าเป็นคนเถื่อนนะไอ้พวกคนเถื่อนน่ะมันมาพร้อมกับเรือนะคะเรายิงมันให้ล่ม ยิงมันให้ล่มยิงมันให้เรือจม
อุ้ยเราเสียยักษ์ไปตัวหนึ่ง
มันจะไปสู้แล้วได้ไงอ่ะ
ระวังระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย
แล้วเนี่ย
เราคือนี่ไม่ใช่เหรอกลุ่มโจรสลัดผมบาง
อ่ะพวกนั้นมีผมไง
ไม่กลุ่มโจรสลัดผมบางหน้าตาดีกว่านี้เยอะ เฮ้ยโอ้ยเรางมยิงแบบง่ายอ่ะ
รอ
เยี่ยม
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
จะแม่งญี่ปุ่น
ด่านนี้อะไรอ๋อ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะนินจานินจา
มันปา
อุ้ย
นินจา
อุ้ย
มันปาอาวุธ
นินจา
ตีจาก
นินจามาโอ้
นินจา
ข้างบน
ยโอ้ยเรือเรากำลังจะพังแล้ว
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ดูมันปักพี่แม่ดู
ล็อกหลบล็อกหลบ
โอ้
มันปัก
ล็อกหลบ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 
คาถานินจานาโรโตะอาเบจัมโบอาเบจัมบาโอ้โหมันยืนบนไม้ไผ่ด้วยนี่น่าจะเป็นโรงเรียนฝึกสอนนินจานะ
โอ้
โอ้โห
มีนินจามากมายอยู่ที่นี่แล้วพวกเขากำลังจะทำลายเรือไม่ให้เราไปต่อ
โหดมาก
เราไม่ได้หรอกพวกเราจะไป
โอ้โหเต็ม
พวกเราจะไปต่อเนี่
เรือเลย
อุ้ยไม้ไผ่กระจุย
ยมันปาดาวกระจายมาดูดิ
เรือส้วมเรา
นี่
ต่อไปอะไรอ่ะ
เรือส้วมหรือว่าเป็นที่ระบายอารมณ์ของนินจาดูมันปามาไม่ยั้งเลยเฮ้ย
โอ้โห มีข้างหน้านี้อะไรครับ
อุ้ยร้อนร้อน
ระวังระวังเข้าเขตลาวาเข้าเขตลาวาเอ้ยระเบิด
โอ้ลาวาลาวาลาวา
โอ้ยโอ้ยแขนซานต้าแขนซานต้ากำลังจะหลุดร่วงแล้วครับผมพวกเรา
โอ้ยมีมังกรเพื่อน
ข้างหน้านั่นคืออะไรอู้
มังกรมังกร
มังกร มังกรมังกรมังกรทอง
โอ้ยมันพ่นไฟใส่
ว้าว
มังกรเต็มไปหมดเลยมาพร้อมกับระเบิดและลาวา พวกมันพ่นไฟด้วยนะเพื่อน
เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรายังไปต่อ
เดี๋ยวเราจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ขึ้นไปสู้กับมันขึ้นไปสู้กับมัน
ได้เรายังไปต่อ
สู้กับมัน
เอาไป
อุ้ยพี่
เฮ้ยไอ้
สู้มันเลย
กินเอาขึ้นไปสู้เลยเหรอ
สู้มังกร บินมาบินกลับไม่โกงเอาดิ
เออเฮ้ยข้างหลังหลุดไปแล้วข้างหลังหลุดไปแล้ว ลอง
เฮ้ยผมอยากรู้อ่ะ
เฮ้ยเราผ่านนรกอเวจีได้ง่ายมากเลยอะ
จรวด จรวดนี่มันมีจำกัดป่ะ
มีครับมีครับ
ไม่จัด
ฉันว่ามันน่าจะสามารถบูทได้แค่ประมาณไม่กี่วินะเฮ้ย เรามาถึงด่านน้ำแข็งครับด่าน
หรอ
โอ้โห
นี้เป็นพวกเอลฟ์ที่กำลังปกป้องโอ้โหโอ้โหซานต้ามาแล้วแกมัน
สบาย
เราไม่ใช่ซันต้าเหรอ
ซานต้าปลอมแกไม่ใช่ซานต้าจริงพูดแบบนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฉันยิงปุ้งอ้า
โอ้โหไม่โอ้ยนี่มันโดน
อุ้ยนั่นไงดูเห็นกระดูกแล้ว
ปุ้งอ้า เรียบร้อยเฮ้ย
เอาไปอะไรอ่ะลูกตาเพื่อนบนลูกตาคืออะไรอ่ะ
ฉันว่าลูกตาน่าจะเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นการบอกเอ้ย
บอสเหรอหรืออะไร เฮ้ย
เฮ้ยด่านโด
ดอ แมปดอ
แบบดอ
อุ้ยโอ้ my god Seeker
เฮ้ย มันเอามือขึ้นมาจับ
โอ้โห
เฮ้ย Seeker มันเอามือค้ำ
เรา
แล้วคือมือดึงเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ขอจับขอผมจับขอผมทัชอย่ามาทะลึ่งเบเบ้
มันดึงเลยอะ
อุ้ย
อุ้ยแล้วคืออุปสรรคของเรา คือเป็นแบบเหมือนเฟอร์นิเจอร์ในด่านดออะ
จริงๆมีโต๊ะมีเตียงมีตู้
เฮ้ยมันโอ้
แล้วมาเป็นลู
โห
มันจะมาจับ
ยื่นมาเป็นลูฟี่เลยเด้
มันจกเรามันจก ช่วยด้วยมันจกเรา
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ด่านนี้โหด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
โหดโหด
อุ้ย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 
โห
เราบินได้ไหมเราบินหนีเลยได้ไหม
แล้วมันไม่ได้มีแค่มือเดียวนะทุกคนมันมีหลายมือมากบินบิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออ
เฮ้ยบินหนี
เออบินหนีเลยบิน
พี่กิดบินบูท
บินหนีมือ
หนีเลย
ไปเลยบินบูทไปเลยเอ้ย
บินหนีมือ
เหมือนเขาวืดเราเลย
ไม่โดนไม่
เฮ้ย
นะเนี่ย
โดนไม่โดน
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดยิงไม่โดน
เออ
เฮ้ย
จริงว่ะพอแบบเราบินมานี่มือมันวืดเลยอะ
ผู้บังคับบัญชาตอนนี้เราได้เจอบอสคนไกลแล้วเตรียมตัวระวังตัวให้ดี
โอเค
เออเจอกันหน่อย
บอสเหรอ
ๆมา
มาดิวะ
โอ้ยิงเลเซอร์โอ
เลยเฮ้ยมันยิ้ง พวกแกไม่มีทางหรอกนะวิทยาการของข้ามันล้ำกว่าแกเยอะ
มีอะไรสักบีม
โอ้โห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 
ล้ำกว่าเหรอครับ
อยู่
มันหลุดแล้ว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 หลุด
โอ้ย
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
หนีก่อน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 
ครึ่งลำแล้วครึ่งล
อย่าเข้าไปใกล้เยือน
เราเอาปืนไว้ไหนนะ
ฉันเอาปืนแล้วด้านหลังด้านหลัง
เอาหลุดแล้วข้างหลังหลุดแล้ว
หลักวะ
อ้า ว
อ้า
เราเพิ่งเริ่มสู้เราหายไปครึ่งลำแล้วนะ
ฉันมองไม่เห็นเลยยิงก่อนเลยละกัน S S
เอาเรือ
S
อ้า
Skibidi หลุดแล้ว Skibidi หลุดแล้ว
โอ้ยเอ้าอุ้ยไอ้อู้อ้าวอู้เอ้าเอ้า
แตก
เฮ้ยยังยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ Skibidi
ลาก่อนเพื่อน
เรายังยิงอยู่เรายังโจมตีอยู่
นี่ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
ฉันยิงด้วยตัวของฉันเอง
Skibidi ยิงอยู่
Go go go
โอ้
ยังสู้
go
หน้าผมไถพื้นอยู่ตอนนี้ผมทำตัวเป็นประโยชน์
หนูก็ไถอยู่กับพี่โม่นี่อีกแล้ว
พวกนายต้องช่วยกันยิงอ่ะ
ยิงไป
อีกนิดเดียว เย้
เอามันตายแล้วเหรอเอ้ยบอสตายเย้สุดยอด
เฮ้ยชนะ
แม่สุดยอด
วู้ฮู
แม้จะเป็นเศษแต่ก็ชนะ
้ เออ
นี่หูเรือเราไม่เป็นชิ้นดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเรารอดได้ไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหฉันตกใจหมดฉันคิดว่าฉันโดนยิง
หนูไม่รู้
ฮ่าฮ่า
จะบอกว่าเรือเราอะ
โห รอดได้ไงล่ะปืนไรเฟิลของฉันน่ะฉันเอามายิงด้วยตัวของฉันเองไม่
เละก็จริง
เฮ้ยใค
ต้องหวังพึ่งพวกแบบว่า tower พวกนั้นเลย
รนอนอยู่จุ๊บแจง
เฮ้ยจุ๊บแจง
โดนจับก็ไม่รู้
มันจบแล้วพวกแกฮ่าฮ่า โอ้ฝากไว้ก่อนนะพวกเราจะกลับมาใหม่แน่นอน
จริง
วู้ฮู
จุ๊บแจ
้
ง
จุ๊บแจง
มันได้โคลนร่างจุ๊บแจงมาแล้วตัวนี้เป็นตัวปลอมเพราะว่าไม่มีฟันเหล็กเด็กแนว
ทำไมเห็นจุ๊บแจง
เออนี่ตัวปลอมเลยยิงทิ้งเลยยิงทิ้ง
เป็นใครก็ไม่รู้
ขอบคุณมากเลยนะทุกคน โอ้
<chuckles>
นี่เมื่อกี้เนี่ยแจงได้ของบางอย่างมาด้วยล่ะอะไรหรอเป็นของที่ล้ำมากๆเอาไปใช้แต่งเรือของพวกนายนะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
ว้าว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยถือว่าเรือเราประสบผลอยู่นะชิล
วู
เฮ้ยประสบผลสำเร็จครับ ว้าวโอเคก็ถือว่าเรือซานตาคลอสของเราเนี่ยนะไปได้เร็วไปได้ไกลแถมยังสู้บอสได้แบบโหอย่างโหดอ่ะ
อ่าอย่างสุด
เอาเป็นว่าครั้งหน้านะถ้าน้องๆอยากให้พวกเราเนี่ยสร้างเรืออะไรและอยากให้พวกเราไปตะลุยแบบนี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยครั้งหน้าเดี๋ยวจัดให้ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
นั่นคืออะไรอะปาง
เฮ้ย ปลางเหมือน
ใบไม้อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ต้นมะพร้าวเหรอเรือต้นมะพร้าว
เหมือนมะละกอ
เออเราไปแบบนี้เลยเนี่ยหนูว่าเราชนะแน
เฮ้ย่
เฮ้ยไปได้จริงด้วย
ไป
เฮ้ย
bye bye นะทุกคน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
เรือบ้าอะไรเนี่ย
เห็นทางครึ่งเดียว
แล้วประเด็นคือไม่มี tower สักตัว
โอ้โนผมลืม
โอเคยอดเยี่ยมฉันว่าโดนปลาฉลามกินตั้งแต่ phase แรกแล้วล่ะแล้วดูพี่ไม้ดินายอยู่ข้างบนแบบนั้นโอ้โห
เลือดตกหัวนะ
ฉันเห็นชะตากรรมและชะตากรรมที่สวยงามฉันว่าเราเกยตื้นเราก็ไปอยู่กับพวกนี้ปะฉันจะไปอยู่กับลู
ชิล
เฮ้ยไปหาลูฟี่ดีกว่า
ฟี่แล้วนะ ฉันไปละ ลูฟี่ ขอฉันอยู่กับนายด้วยนะฉันไม่อยากไปเรือลำนั้นน่ะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแจ้งตายนะ
ลูฟี่ ลูฟี่มาอยู่กับฉันได้เลย ย